สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Innovative Me กับผมกวินชินะวงศ์ เมื่อสัปดาห์ก่อนเราได้รีวิวเหตุการณ์ทางด้านเทคโนโลยีในปี สองพันสิบสอง ที่ผ่านมา ตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงปลายปี ซึ่งมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเทรนด์ทางด้านเทคโนโลยีที่น่าสนใจและน่าจับตาดูในปี สองพันสิบสาม จากข้อมูลของหลายๆเว็บไซต์ที่เราเก็บรวบรวมมา ซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีที่เราอาจได้ใช้ในเร็ววันนี้ เริ่มต้นด้วย หนึ่ง อุปกรณ์ทุกอย่างต่ออินเทอร์เน็ตได้ เมื่อปีที่แล้วเรามีวิทยุโทรทัศน์ที่ต่ออินเทอร์เน็ตได้เพื่อดูทีวีหรือฟังวิทยุออนไลน์ ในปีนี้เราอาจได้เห็นตู้เย็น เครื่องซักผ้า หรือเครื่องใช้ในบ้าน หรือแม้กระทั่งรถยนต์ที่สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เราสามารถใช้งานเว็บไซต์ Facebook หรือเช็ค Email ได้ แต่ทำให้เราสามารถควบคุมอุปกรณ์เหล่านี้ระยะไกลโดยใช้อินเทอร์เน็ตได้ทำให้ชีวิตเราสะดวกมากขึ้นเลยใช่ไหมครับ ต่อด้วย สอง มือถือคือผู้ช่วยทุกอย่าง คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้โทรศัพท์มือถือหรือ smartphone ของเรานั้นสามารถทำอะไรได้มากขึ้นและมากขึ้นทุกปี ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเว็บ เช็ค Email เล่นเกม หรือถ่ายรูป โดยปีนี้ก็เช่นกัน แนวคิดที่จะพัฒนาโทรศัพท์มือถือของเราให้สามารถทำงานได้หลายหลากมากขึ้นก็ยังมีอย่างต่อเนื่อง โดยไม่เพียงแต่แค่การทำธุรกรรมทางการเงินผ่านธนาคารอย่างเช่น เน็ตแบงก์ แล้ว ปีนี้เราอาจจะได้เห็นการใช้มือถือเป็นกระเป๋าสตางค์อิเล็กทรอนิกส์หรือ smart purse ในการแตะเพื่อจ่ายเงิน รวมถึงการใช้มือถือเพื่อสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ จองตั๋วภาพยนตร์ จองโต๊ะในร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งการตรวจสุขภาพตนเอง หรือวางแผนการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้น สาม แท็บเล็ตจะสามารถทำทุกอย่างได้เหมือนคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล สำหรับท่านที่ใช้งานคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล หรือ PC หรือ notebook ในงานทั่วไปแล้ว ในปีนี้น่าเชื่อได้ว่าผู้ผลิตแท็บเล็ตแต่ละบริษัทจะพัฒนาแท็บเล็ตของตนเองให้มีความสามารถและความสะดวกในการใช้งานทัดเทียมกับ PC หรือ notebook ทั่วไปเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งาน Word Processor Spreadsheet หรือ PowerPoint รวมถึงการใช้งาน Email เว็บไซต์ และ Facebook ทั่วไป ซึ่งในอนาคตเราอาจไม่ต้องเปิด PC แล้วนั่งทำงานเหมือนอย่างที่เคยทำกันมาตลอด เราอาจทำงานทุกอย่างได้บนแท็บเล็ต เหมือนกับคอนเซปต์ของ Samsung Note สอง คิดอะไรทำได้เลย ปีนี้กระแสเรื่องแท็บเล็ตมาแรงจริงๆครับ ตามด้วย สี่ การส่งผ่านข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ จากการพัฒนามือถือ แท็บเล็ต PC notebook และอุปกรณ์ต่ออินเทอร์เน็ตทั้งหลายที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว แนวความคิดที่จะแชร์ข้อมูลเหล่านี้ระหว่างอุปกรณ์จึงเป็นเรื่องที่มีความน่าสนใจ ซึ่งผู้ผลิตมือถือ แท็บเล็ต PC และ notebook ก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้เช่นเดียวกัน เพื่อให้ผู้ใช้สามารถโอนถ่ายข้อมูลได้ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย วิดีโอ เพลง เอกสาร หรืออื่นๆ ระหว่างอุปกรณ์ที่ผู้ใช้มีทั้งแบบมีสายและไร้สาย ปีที่แล้ว Apple ได้เปิดตัว iCloud ที่ใช้ในการแชร์ข้อมูลระหว่าง Apple Device ไปแล้ว ปีนี้ยังมีอีกหลายๆบริษัทที่พัฒนาและจะเปิดตัวเรื่องนี้เช่นกัน ห้า การเปลี่ยนแปลงของทีวี ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนในช่วงปีที่แล้วก็คือเรื่องของอินเทอร์เน็ตทีวี ซึ่งมีความแพร่หลายมากขึ้น โดยปีนี้แน่นอนว่ากระแสนี้ก็ยังต่อเนื่องไม่หยุดเช่นเดียวกัน ซึ่งเราๆท่านๆไม่จำเป็นต้องติดเคเบิลทีวี จานดาวเทียม หรือเสาอากาศ ขอให้มีเพียงแต่อินเทอร์เน็ตก็สามารถดูทีวีได้ อย่างเช่น Apple ที วี หรือ Google ที วี ในต่างประเทศ นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงด้านทีวีนี้จะส่งผลต่อการเช่าหนังผ่านทางระบบออนไลน์ทำให้เป็นที่นิยมมากขึ้น จะเห็นได้ชัดว่าในต่างประเทศร้านเช่าวิดีโอเริ่มมีจำนวนลดน้อยลง เปลี่ยนมาให้บริการเป็นเช่าหนังออนไลน์มากขึ้น เพื่อความสะดวกกับผู้รับชมเพียงแค่คลิกเลือกโดยใช้รีโมทก็สามารถรับชมหนังที่ต้องการดูได้ ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวขับรถออกไปเช่าหนังเหมือนแต่ก่อน หก โซเชียลเน็ตเวิร์กเฉพาะกลุ่ม ปัจจุบันแม้ว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook จะเป็นที่นิยมอันดับหนึ่งบนโลกออนไลน์ แต่ก็มีหลาย ๆ ท่านที่ใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่น ๆ ที่มีความเฉพาะเจาะจงในเรื่องราวที่เราสนใจ เช่น LinkedIn ซึ่งเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กในด้านธุรกิจ ซึ่งเน้นเครือข่ายด้านวิชาชีพเป็นหลัก หรือ Meetup ซึ่งเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กในด้านการพบปะสังสรรค์และเหตุการณ์ต่างๆ Badoo โซเชียลเน็ตเวิร์กเรื่องการหาคู่ หรือ Battle dot net ซึ่งเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กของคอเกมเมอร์ทั้งหลาย เจ็ด User Interface ที่เรียบง่าย ในอดีตเวลาเราใช้อุปกรณ์ต่างๆ โดยเฉพาะอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ซึ่งหน้าจอ User Interface มักมีความหรูหรา มีปุ่มกดที่ลวดลายตระการตา แต่ยากที่จะเข้าใจ ยากที่จะใช้งาน วันนี้แนวคิดด้าน User Interface ในการใช้งานนั้นเปลี่ยนแปลงไป โดยเราสามารถดูได้จาก Microsoft Windows แปด หรือ Apple Mac โอ เอส ที่หน้าจอการใช้งานนั้นเรียบง่าย ทำให้ผู้ใช้สามารถเข้าใจได้ง่าย สามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องเรียนรู้มาก ไม่ต้องอ่านคู่มือ โดยการเปลี่ยนแปลงด้าน User Interface นั้น ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคอมพิวเตอร์เท่านั้น แต่เกิดขึ้นกับมือถือ แท็บเล็ต สมาร์ททีวี หรืออุปกรณ์ที่ใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมต่างๆ ก็นำคอนเซปต์นี้ไปใช้งานด้วยเช่นกัน แปด การพิมพ์แบบ สาม มิติ การพิมพ์แบบ สาม มิติ หรือ ทรี ดี Printing นั้น เป็นกระแสอีกกระแสหนึ่งที่เริ่มต้นเมื่อปีที่แล้ว และเชื่อได้ว่าจะได้รับความนิยมมากขึ้นในปีนี้ จากการลดลงของราคาเครื่องพิมพ์ และค่าใช้จ่ายต่องานพิมพ์ การพิมพ์แบบ สาม มิตินี้เป็นนวัตกรรมใหม่ทางด้านการพิมพ์ ที่เปลี่ยนงานพิมพ์ของเราบนกระดาษ ผ้าใบ หรือวัตถุในระนาบ สอง มิติ เป็นระนาบ สาม มิติ ลองดูตัวอย่างงานพิมพ์ สาม มิติกันดูนะครับ เก้า การประหยัดพลังงาน แนวคิดด้านการประหยัดพลังงานนี้พัฒนาต่อเนื่องอย่างทุกปี ปีนี้ก็เช่นเดียวกัน การที่เราสามารถช่วยลดการใช้งานพลังงานได้นั้น ไม่เพียงแต่ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าแล้ว ยังช่วยในเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วย โดยเฉพาะประเทศของเราที่ยังใช้พลังงานจากน้ำมันและถ่านหิน ซึ่งเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม โดยในปีนี้แนวโน้มเรื่องการประหยัดพลังงานจะเน้นไปที่โทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ต ให้ใช้พลังงานน้อยลง ใช้งานได้นานขึ้น ทำให้เราไม่ต้องชาร์จไฟบ่อยๆครับ สิบ การวิเคราะห์ข้อมูล ต้องกล่าวว่าในอดีตถึงปัจจุบันนั้นเรามีการเก็บข้อมูลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางสถิติ ข้อมูลจากแบบสอบถาม และข้อมูลอื่นๆจากการทำงาน ซึ่งเราเชื่อว่าบริษัทส่วนใหญ่นั้นมีข้อมูลเหล่านี้อยู่มาก และมากขึ้นทุกวัน แต่กลับกลายเป็นว่าไม่มีใครนำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้งานอะไรเลย ในปีนี้กระแสเรื่องการนำข้อมูลที่เก็บไว้มาใช้ในการวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงบริษัทหรือหน่วยงาน หรือการทำ Business Intelligence เป็นกระแสที่แรงมาก ถึงแม้เรื่องนี้จะไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่การเริ่มต้นใหม่ก็ดีกว่าการหยุดพัฒนานะครับ